สิ่งที่จะเกิดวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ความรักอาจมีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ หรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่เดิม จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น การงานอาจได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่ท้าทาย หรือมีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง การเงินอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือมีโชคลาภเข้ามา สุขภาพโดยรวมแล้วสุขภาพจะแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียด คำแนะนำ เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ อย่าปิดกั้นตัวเองจากโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา วางแผนอนาคต การวางแผนอนาคตจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ สิ่งที่ควรระวัง ความใจร้อน ควรใจเย็นและคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ความกังวล อย่ากังวลมากเกินไปกับเรื่องในอนาคต สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ความรักอาจมีคนพิเศษเข้ามาในชีวิตหรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่เดิมจะลึกซึ้งมากขึ้น การงานอาจมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ หรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทาย สุขภาพควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีเพราะอาจมีความเครียดสะสม คำแนะนำ เปิดใจรับฟังความรู้สึกของตัวเอง การเข้าใจความรู้สึกของตัวเองจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การทำกิจกรรมที่คุณสนใจจะช่วยให้คุณมีความสุข ดูแลสุขภาพ การออกกำลังกายและการพักผ่อนอย่างเพียงพอจะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดี ความอ่อนไหว การอ่อนไหวเกินไปอาจทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดง่าย ความกังวล การกังวลมากเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ การงานอาจมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่ท้าทาย การเงินอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือมีโอกาสทางการเงินเข้ามา ความรักอาจมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่เดิมจะแข็งแรงขึ้น สุขภาพควรดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี โดยเฉพาะระบบหมุนเวียนโลหิต คำแนะนำ ตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณมุ่งมั่นและประสบความสำเร็จ จัดการอารมณ์ ควรควบคุมอารมณ์ให้ดีเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจ สิ่งที่ควรระวัง ความใจร้อน ควรใจเย็นและคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ความก้าวร้าว ควรควบคุมอารมณ์ไม่ให้แสดงออกในทางที่ไม่เหมาะสม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ การงานอาจมีโอกาสได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทาย การเงินอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือมีโอกาสทางการเงินเข้ามา ความรักอาจมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่เดิมจะราบรื่นมากขึ้น การเรียนรู้จะมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง คำแนะนำ เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ อย่าปิดกั้นตัวเองจากโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา ดูแลสุขภาพ การดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจจะช่วยให้คุณมีพลังงานในการทำงาน สิ่งที่ควรระวัง ความกังวล การกังวลมากเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต ความคิดสงสัย การคิดสงสัยมากเกินไปอาจทำให้คุณพลาดโอกาสดี สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ความรักอาจมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่เดิมจะแข็งแรงขึ้น การงานอาจได้รับความไว้วางใจให้รับผิดชอบงานที่สำคัญ หรือมีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง การเงินอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือมีโชคลาภเข้ามา ครอบครัว ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะอบอุ่นและมีความสุข คำแนะนำ ดูแลสุขภาพ การดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจจะช่วยให้คุณมีพลังงานในการทำงาน ฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิจะช่วยให้คุณควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น สิ่งที่ควรระวัง ความวิตกกังวล การกังวลมากเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต การเสียสละมากเกินไป การเสียสละมากเกินไปอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ความรักอาจมีโอกาสได้พบเจอคนที่ใช่หรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่เดิม จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น การงานอาจมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ หรือได้รับการยอมรับในผลงาน การเงินอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานอดิเรกหรือได้รับของขวัญ สุขภาพควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีเพราะอาจมีความเครียดสะสม คำแนะนำ เปิดใจรับรัก อย่าปิดกั้นตัวเองจากความรักใหม่ๆ สร้างบรรยากาศโรแมนติก การสร้างบรรยากาศที่โรแมนติกจะช่วยเพิ่มความรักและความผูกพันในความสัมพันธ์ สิ่งที่ควรระวัง ความอ่อนไหว การอ่อนไหวเกินไปอาจทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดง่าย การใช้จ่ายเกินตัว ควรวางแผนการเงินให้ดี สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ การงานอาจมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่ท้าทาย การเงินอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือมีโอกาสทางการเงินเข้ามา ความรักอาจมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังหรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่เดิมจะมั่นคงมากขึ้น การเดินทางอาจมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือไปยังสถานที่ใหม่ๆ คำแนะนำ ตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณมุ่งมั่นและประสบความสำเร็จ พัฒนาตนเอง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตในสายอาชีพ สิ่งที่ควรระวัง ความเครียด การทำงานหนักเกินไปอาจทำให้คุณรู้สึกเครียด ความคิด การยึดติดกับความคิดของตัวเองมากเกินไปอาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร